Hello, hello. Welcome to my channel.
Welcome back to our channel Call Ma Channel. เสียงก็จะแบบทุ้มๆหน่อยอะไรหน่อยนะคะวันนี้ร่างกายกำลัง recovering ก็เลยได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็เมาส์กับเพื่อนสาว
โอเค ฉันดีใจที่ยังเห็นเธอปลอดภัยและมีชีวิตอยู่ เอมิลี่มันเกือบไม่รอดแล้วค่ะทุกคน ช่วงนี้ยุ่งเหลือเกิน มันเป็นอะไรเพื่อนรัก
ใช่ มันมีงานชนงานชนเราก็รับหมด
เออ
วันนี้เราก็เลยจะมาคุยเรื่องการจัดการเวลา การบริหารเวลาในชีวิตจริง ในชีวิตจริงก็คือเราพูดถึงเวลาณตอนนี้ปัจจุบันเลยมันมีอะไรเข้ามาบ้างที่เราจะต้องรับมือกับมันในตอนตอนนั้น
อือหือ อือหือ
จากประสบการณ์จริงเราก็เลยอยากจะมาส่งต่อความคิดความอ่านความรู้นี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ
บางทีมันก็ยุ่งมาก มันก็ไม่ใช่แค่ร่างกายเนาะ บางทีแบบสมองเอยอะไรเอยมันก็ทำงานหนักตลอด เพราะฉะนั้นทำยังไงเราถึงจะจัดการเวลาในชีวิตให้มันมีประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ โดยที่ไม่ทำร้ายร่างกายตัวเองมากจนเกินไป
ทำให้เต็มที่แต่ทำให้ดีที่สุดแค่นั้นพอ
อยากฟัง ฉันอยากฟังจากเธอ เพราะว่าเธอแบบงานยุ่งจริงๆอะ
ฉันอยากอวดปากกาก่อน
น่ารัก You know what I have? This one.
That's mine.
<laughs> I'm stealing yours.
Oh, I, I yeah, I have a, a bunch of it.
โอเคเข้าเรื่อง
ก็คือการบริหารเวลาของเราในที่นี้คือการจัดลำดับความสำคัญก่อนว่าอะไรมันสำคัญ
อืม
การจัดการเวลาการบริหารเวลาในที่นี้มันไม่ใช่แค่เราเขียนไอ้ to do list ว่าฉันจะต้องทำนี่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 นะ บางอย่างบางทีที่เราเขียนไปอ่ะเราแทบจะไม่ดูได้ดูเลยว่ามันสำคัญไหมมันจำเป็นหรือเปล่าถูกต้องไหมเราแค่เข้าใจว่าอ๋อฉันจะต้องทำมันทีนี้มองลึกลงไปหน่อยว่าไอ้สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยมันสำคัญมากน้อยแค่ไหนการจัดลำดับความสำคัญในที่นี้คืออันไหนที่มันเร่งด่วนที่มันสำคัญนะเราทำก่อนอะไรที่มันสำคัญแต่มันไม่เร่งด่วนไว้ที่สอง
อืม Right. อืม
อะไรที่มันเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญไว้ที่สามอะไรที่มันชิลละไม่เร่งด่วนไม่สำคัญเอาไว้ที่สุดท้ายนั่นนั่นคือการที่เราค่อนข้างมองสถานการณ์ว่าอ๋ออะไรเราจะต้องทำก่อนทีนี้จัดลำดับความสำคัญแล้วก็จะดูแล้วว่าโอ้เราจะต้องโฟกัสในจุดไหนก่อนพอเราโฟกัสได้แล้วอ่ะฉันจะต้องให้ความสำคัญอันนี้นะเราก็ต้อง do the work ละต้องลงมือทำเวลาที่เราโฟกัสเราต้องมั่นใจด้วยว่าเราให้ความสำคัญมันจริงๆว่าเราโฟกัสในจุดนี้แล้วเราลงมือทำมันโดยที่เราไม่ไปทำอะไรอย่างอื่นก็คือนั่นแหละมันคือการจัดลำดับความสำคัญให้ความสำคัญแล้วก็ทำสิ่งสิ่งนั้นให้มันเสร็จไปทีละอย่างเออมันก็จะทำให้ชีวิตในช่วงนั้นมันมันค่อนข้างง่ายขึ้นมาหน่อยว่าหนึ่งเสร็จสองเสร็จอะไรประมาณนั้น
อืม อืม เข้าใจ เลิศมากเพราะอะไร เพราะว่าฉันกำลังจะพูดข้อต่อไปคือ avoid multitasking หลีกเลี่ยงทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน เพราะว่า เวลา you ทำแบบนั้นอะมันจะไม่สามารถโฟกัสสิ่งสิ่งที่มันจำเป็นที่จะต้องทำได้เว้ยอย่างที่ลี่มันพูดมาใช่ไหมทำ to do list มาประมาณสิบข้ออีดอกอยากทำอันนั้นให้เสร็จอยากทำอันนี้ให้เสร็จทำมันด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันโฟกัสไม่ได้ว่าอะไรสำคัญอะไรจำเป็นที่จะต้องทำก่อนไงพยายาม avoid สิ่งนั้นว่าแบบอย่าทำอะไรที่มันสเปะสปะชนกันไปหมด มันไม่เสร็จสักอันหนึ่งแล้วมัน you know what I mean, it's not really nice way to finish until the end อะคือพยายามหลีกเลี่ยงทำไปทีละข้ออะดีแล้ว แล้วทำให้มันเคลียร์ที่สุดทำให้มัน like try your best to do the most important one first อันนั้นอะ try to do your best first and then the next one, the next one, the next one.
ฉันจะต้องฝึกอย่างมากเลยนะหลีกเลี่ยงการทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันคือยังไงดีมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่บางทีสิ่งที่เราทำอยู่มันอาจจะต้องรอไงมันก็เลยไปทำอีกอันนึงไปด้วยประมาณนั้นเพราะว่าบางทีมันยุ่งมากจนเวลามันไทต์มากอะเวลามันเหลือน้อยมากที่เราจะต้องทำหลายๆอย่างให้มันเสร็จพร้อมกัน
อืม อืมอืม Let's say ว่ามันสำคัญจริง ๆ หรือเปล่าดีกว่า อันนี้พูดตามตรงนะว่ากูก็ชอบทำแบบ multitask เหมือนกัน คือทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน แต่กูต้องมั่นใจว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ลำดับความสำคัญมันอยู่ใน category เดียวกันอะนึกออกปะ
อืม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 
เออเออ feel นั้นอะเช่นแบบ
ใช่มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่อะ
เออ
เอ
feel นั้นอะอันนั้นอะทำได้แต่ว่าต้องดูว่ามันสำคัญขนาดไหนดีกว่าแบบความ
อ
category ของมันไอ to do list ของมึงมันอยู่ใน
อืม
category ที่มันสามารถทำด้วยกันได้หรือเปล่าแล้วมันจะส่งเสริมกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
การที่เรามีความสามารถในการทำ multitasking ได้มันคือพรสวรรค์นะ <laughs> มันคือสิ่งที่ดีมากเลยนะเพราะว่าเวลาที่มันยุ่งมากๆอ่ะ
อืม
ลี่ก็เอาตัวรอดด้วยการมีความสามารถในการทำ
multitasking
multitasking เนี่ยแหละแต่ว่าอยากให้คนที่ทำแบบนี้อยู่อะในช่วงเวลาที่มันจำเป็นจริงๆแล้วคุณทำอะมันเป็นสิ่งที่ดีนะแต่หลังจากนั้นน่ะอยากให้หลีกเลี่ยงนั่นแหละอยากให้ระวังเพราะว่าไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันติดเป็นนิสัยเพราะว่าเมื่อก่อนเคยทำอย่างนี้แบบยุ่งมากวันนี้ต้องทำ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 คือมันทำให้งานมันเสร็จนะแต่ทีเนี้ยมันติดเป็นนิสัยอะแล้วพ่อมันจะจดจ่อกับอะไรอย่างอย่างหนึ่งอะในทั้งทั้งที่ตอนนั้นเรามีเวลามันทำไม่ได้ให้ระวังคือมันเป็นสิ่งที่ดีนั่นแหละถ้ามันจำเป็นแต่พอทีเนี้ยถ้าเราเบาได้แล้วก็เบาเพราะว่าบางทีเราอยากพักเราไม่ได้อยากจะมีความเป็นทำอะไรหลายๆอย่างตลอดเวลาขนาดนั้นน่ะ
อืม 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 Yeah. ในวันเดียวเออใช่
ใช่แล้วพอเหมือนเวลาเนี้ย you you ควรได้พักอะแต่ you just like you get used to do a lot of things at the same time มันก็เลยเป็นแบบนั้นมันก็เลยเหมือนแบบ rush ตลอดอะ
แล้วมันเหนื่อยอีดอก
มันเหนื่อย
ใช่
อืม
กูเคยทำ multitask อย่างเงี้ยแหละ มันติดเป็นนิสัยจริงๆนะเว้ยขนาดอันนี้คือขอยกตัวอย่างนะคะนัดเจอเพื่อนอะบางทีฉันแบบ fix เวลาให้เพื่อนคนนี้ถึงเวลานี้นะหลังจากนี้กูจะไปทำสิ่งนี้แล้วหลังจากช่วงเย็นกูจะไปเจอเพื่อนอีกคนนึงอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบ what the fuck, like it's not really good for them and for me you know สำหรับเขาคือเขาก็รู้สึกว่าทำไมมึงทำแบบนี้กับกูได้วะคือบางทีเราอาจจะ spend time more than that. For example นะอีลี่วันนั้นกูนัดเจอเพื่อนประมาณสิบโมง Have brunch ใช่ปะหลังจากนั้นประมาณบ่ายโมงกูนัดนวดหลังจากนั้นกูนัดเจอเพื่อนอีกคนนึงตอน evening อะไรเงี้ยซึ่งมันแบบ fucking tight มากวันนั้นอะแล้วคือเพื่อนคนแรกที่เจอตอนเช้าอะเขาก็เลยถามกลับมาเลยว่าเกดกูขอร้องให้มึงเลิกทำแบบนี้นะเพราะว่าบางทีเราอาจจะมีอะไรที่มัน accident ที่มันจะเอาแบบไปเที่ยวด้วยกันได้อีกอะมึง get ป่ะใช้เวลาเพิ่มด้วยกันตอนเช้าก็ได้อะไรเงี้ยไม่ได้เลยลิยาหาทำฉันตอนแรก
อืม บางทีมันไม่มีเวลาไง
เออกูเข้าใจกูเข้าใจเพราะว่ากูก็ทำเหมือนกัน
อืม
<laughs> ฉันเป็นคนที่ห่วงเวลาวันหยุดของตัวเองมากนะที่จริงอ่ะฉันก็เลยพยายามที่จะแบบยัดอะไรที่มันอยู่ใน
อืม
category เดียวกันให้มันอยู่ในวันเดียวกันอะไรเงี้ยสงสารตัวเองด้วย
นั่นมันมันคือการ prioritize นั่นแหละ มันคือการจัดลำดับความสำคัญ
ก็จริง
ถ้าเหมือนเราไม่มีเวลาจริงๆใช่ปะเหมือนมึงห่วงวันหยุดอะแล้วมึงพยายามจัดลำดับความสำคัญว่าโอ้อะไรควรจะอยู่ในวันนี้แล้วก็ทำทำทำมันทำให้เราสร้างขอบเขตอะเรามี boundaries ในจุดที่เราไม่มีเวลาจริงๆแล้วเราต้องการให้ตารางเวลาเราเป็นแบบนี้ก็คือจัดลำดับความสำคัญแล้วก็เออมันก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วมันปกติแต่ว่าถ้ามีเวลาแล้วก็พักหายใจหน่อยอะไรหน่อยพูดถึงเรื่องเวลาอยากพูดเรื่องนี้มากเพราะว่าบางทีเราใช้เวลาโดยที่เราเราเป็นทาสของเวลาคือเวลามันมียี่สิบสี่ชั่วโมงคือเข้าใจนะว่ามันมีจำกัดแต่ว่าถ้าเรารู้จักบริหารมันมันจะทำให้เรารู้สึกว่าการใช้เวลามันมีอิสระมากขึ้นเริ่มจากการรู้ตัวเองก่อนว่าธรรมชาติของเราอะเป็นยังไงคือพูดถึงธรรมชาติของคนอะของมนุษย์อะกูพูดมาตลอดว่ามันปรับเปลี่ยนได้มัน
อืม อืม
practical ความเป็นมนุษย์อะเนาะมันมันฝึกกันได้ลี่เป็นคนที่ขี้เบื่อแล้วลี่ก็เปลี่ยนการใช้ชีวิตของลี่อยู่ตลอดเวลา <laughs> แล้วการที่ลี่เปลี่ยนน่ะมันไม่ใช่แค่ว่าลี่เปลี่ยนแล้วลี่เปลี่ยนเลยแต่ว่าลี่ฝึกโดยการจับเวลาให้ตัวเองเพราะว่าลี่เป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อไม่ใช่ค่อนข้างหรอกเชื่อเลยแหละว่าคนมันฝึกกันได้อะแค่เราพยายามบอกตัวเองว่าต้องทำอันนี้นะต้องทำอันนี้นะคือทำไปเรื่อยๆอ่ะมันมันทำได้ซึ่งเรามีความ มี mindset แบบนั้นไงแล้วพอถ้าตื่นเช้าขึ้นมาเราอยากจะเปลี่ยนอะไรอย่างอย่างหนึ่งอะ
อืม
เราก็จะทำเลยแล้วการที่ได้ใช้ชีวิตมาตลอดคือทุกคนใช้ชีวิตมามันจะรู้
อืม
timing ของตัวเองแต่ละวันฉันตื่นเวลานี้ฉันกินเวลานี้ฉันนอนเวลานี้ไปนั่นไปนี่คือมันเป็นความเคยชินอะทุกคนหิวเวลาไม่ตรงกันนะเว้ยทุกคนตื่นไม่ตรงกันใช่ไหมบางคนตื่นมาอาจจะ fast ก่อน fasting ก่อนไม่ได้กินข้าวเช้ากินข้าวตอนบ่ายบางคนตื่นมาต้องกินข้าวเลยเขาก็จะหิวเวลานั้นมันก็ตั้งได้หมดที่พูดถึงการที่ลี่ฝึกตัวเองคืออะไรคือลี่ตื่นมาลี่เคยตื่นมาแล้วกินข้าวก่อนแล้วก็รอย่อยแล้วก็ไปยิมตอนนี้ไม่อยากอยากออกกำลังกายตอนท้องว่างตื่นมาไปยิมเลยแล้วก็กลับอาบน้ำคือเมื่อก่อนเคยทานข้าวเช้าเดี๋ยวนี้ข้าวเช้าของลี่คือสี่โมงเย็นลี่ก็ฝึกมันมาตลอดนะตอนแรกอะยากหน่อยตื่นมาลี่ตั้งเวลาเลยนะฉันจะต้องแต่งตัวเท่าไหร่กี่นาทีไปยิมกี่นาทีกลับมาจากยิมอาบน้ำกี่นาทีกินข้าวกี่นาทีทำแบบนั้นมาก่อนทำแบบนั้นมาก่อนเพื่อให้เรารู้เวลา
อืม อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่รู้อ่ะมันมันใช้ไปโดยเราไม่รู้อ่ะตั้งนาฬิกาปลุกนะตลอดอ่ะอันเนี้ยฉันขอแค่สามสิบนาทีฉันขอแค่อันนี้ฉันขอแค่อันนี้พอทำมันมาเรื่อยๆประมาณหนึ่งเดือนอ่ะค่อนข้างรู้ละคือทำแบบนั้นตลอดนะทุกวันตอนแรกไม่รู้หรอกต้องจับแล้วก็ทำทำแต่พอถึงประมาณหนึ่งเดือนอะชินละก็เลยรู้สึกว่าเวลามันเกิดจากความเคยชินแล้วเราเปลี่ยนได้หมดเลยถ้าเราฝึกการที่ลี่พูดว่าไม่อยากให้เป็นทาสของเวลาก็คือไม่อยากให้คิดว่าจะต้องใช้มันตามแบบแผนที่มันเป็นแบบแผนที่มันเป็นคือมียี่สิบสี่ชั่วโมงต้องตื่นแปดโมงต้องนอนสิบโมงคือลี่อยากให้ทุกคนเข้าใจธรรมชาติของตัวเองว่าตัวเองอยากใช้มันแบบไหนแล้วก็ฝึกมันเมื่อก่อนกูเป็นคนที่สมองแล่นมากนะตอนหกโมงเช้าอะถ้ากูตื่นตีสี่วิ่งแบบรันสมองตีห้าหกโมงเจ็ดแปดเก้าคือวิ่งเลยอะแต่พอตอนนี้เปลี่ยนให้มันวิ่งตอนตีสองตีหนึ่งมันคือวิ่งเลยอะคือมันฝึกได้อะมันวิ่งแล้วก็คิดจนมาเลิกวิ่งอะเราต้องเข้าใจว่าช่วงเวลาของชีวิตเราตอนนั้นน่ะเป็นยังไงแล้วธรรมชาติของการใช้ชีวิตเราเป็นยังไงแล้วเราก็
อืม ใช่
adapt เวลาตามธรรมชาติของเราในการใช้ชีวิตอะฝึกไปประมาณนั้นทุกอย่างมันมันทำให้มัน tight ได้แค่เราจัดลำดับความสำคัญแล้วเราพยายาม manage time ให้มัน tight ว่าอันไหนที่มัน tight ได้อะทำอะไรที่มันทำได้ในช่วงเวลาสั้นๆน่ะโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลากับมันน่ะแล้วเราคิดว่าเราทำได้อะทำทำด้วยความเร็วนั่นแหละแล้วมันทำให้เรา save time พอเราทำด้วยความเร็วแล้วเราจับเวลาแล้วเราชินกับการทำมันเร็วๆอ่ะหลังจากนั้นเราไม่ต้องจับเวลาแล้วมันกลายเป็นความเคยชินมันก็จะทำเสร็จเร็วแล้วเราก็จะ save time อันนี้พูดถึงเวลาที่แบบอยากจะทำให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะฉันน่ะใช้มันพออ่ะกับในสิ่งที่ฉันต้องทำเยอะขนาดเนี้ยนั่นแหละก็คือสร้างสร้างได้ด้วยตัวเอง
ถ้าอยู่กินข้าวเช้าสี่โมงนี่คือตื่นกี่โมงอะ
แล้วแต่บางทีตื่นสิบโมง
ทนได้ไงวะ
คือเหมือนเวลาการที่กูจะต้องกินมื้อหลักๆของกูสี่โมงอ่ะมันก็จะไม่หิวทุกเช้าที่จะดื่มชาเขียวกับครีเอทีนอันนี้คือถ้าจะไปซ้อมเต้นตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงสี่โมงนะตื่นมากิน protein shake ก่อน one scoop แต่แค่ protein shake กับนมนะ
มันมันคือ breakfast เออที่ทำให้มึงมี
เออ ใช่
energy ทั้งวันไง
สายๆหน่อยถ้าแบบบ่ายสองบ่ายสามก็กาแฟเห็ด mushroom coffee คือเหมือนแต่มันก็ช่วย boost พลังงานไง
ฉันไม่ได้เลย habit ของฉันต่างกับเธอคือฉันต้องกินตื่นมาภายในสี่ชั่วโมงหลังจากตื่นนะต้องกินหิว
เมื่อก่อนฉันเป็นหนึ่งชั่วโมงต้องกิน
เห็นด้วยกับสิ่งที่ยูบอกว่าไปยิมก่อนแล้วค่อยกลับมากิน breakfast เพราะว่า burning fat กับแรงอ่ะมันมีมากๆหลังจากที่ตื่นนอนคือหลังจากตื่นนอนปุ๊บกูก็กินกาแฟใช่ไหมแล้วก็ไปยิมเลยแล้วก็กลับมาถึงจะทำอาหารเช้ากินกลับกันเว้ยถ้าสมมติว่าท้องมันแน่นมากๆอ่ะฉันรู้สึกว่า
ใช่
workout ของฉันออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เออมันแน่นอ่ะแล้วมันมันรู้สึก
เออมันรู้สึกเหรอ
lazy อ่ะจะลุกจะนั่งจะเดินจะอย่างก็ขี้ค้านเนี่ยยู
อืดอาดเนี่ยเนาะ
เพราะฉะนั้นกูรู้สึกว่าออกกำลังกายตอนท้องว่างอะดีที่สุดก็คือแบบอาจจะกินแบบ pre workout ไปก่อนแล้วหยุดจัดการวันหยุดพักผ่อนยังไงอะนะ
วันหยุดพักผ่อนยังไม่มีค่ะ
เพราะฉะนั้นฉันขอพูดเลยค่ะเรื่องนี้รบกวนให้คุณเอมิลี่มูนและเพื่อนๆทางบ้านที่รับชมอยู่นะตอนนี้นะคะ
อืม
กำหนดวันหยุดพักผ่อนที่ชัดเจนค่ะ ฉันก็เคยทำงานแบบบ้าคลั่งเหมือนกันนะ ตอนอยู่ที่ไทยคือมีหลายอย่างมาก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 จนกูย้ายมาอยู่นี่กูเลยพยายามเรียนรู้ซึมซับสิ่งที่เขา balance กันอะมันคืออะไรวะอะไรเงี้ย ตอนอยู่ไทยคือ fix schedule หนักมาก เพราะว่าทำงานออฟฟิศใช่ไหมแล้วแบบมีงานหลายอย่างจากหลายฝ่ายที่จะต้องจัดการ แม้แต่วันหยุดที่ฉันจะต้องได้หยุดอะฉันต้องยังต้องเอาคอมแล้วก็ไปทำด้วยเลยอะจำได้เลยวันนั้นเป็นวันเกิดหลาน ฉันต้องขับรถไปเที่ยวไปเยี่ยมหลานที่นครปฐมขับรถไปประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยระหว่างทางคือแบบว่ากูให้แม่กูขับ แล้วกูก็แบบประชุมอยู่อย่างนั้นนะมึง
Isn't that normal?
เขา สิ ตอนนั้นไปเยี่ยมหลานเพราะว่ามันเป็นวันเกิดหลานนึกออกปะทุกคนคือแบบ happy birthday to you downstairs and then I'm like I'm in a meeting you know what I mean what the fuck
I mean, if you have to though.
No it's not really normal กู miss special moment ในชีวิตของคนในครอบครัวกูอะเพียงเพราะประชุมอะ
แต่ว่ามันอยู่ในจุดที่มึงต้องทำไหมล่ะ
จุดนั้นมันคือจุดที่กูต้องทำแต่กูรู้สึกว่ามันไม่โอเคที่จะทำคือมันไม่คุ้มกันเลย
อืม
คือณตอนนั้นกูอาจจะคิดว่ากูต้องการทำกูทำสิ่งเนี้ยมันจำเป็น แต่ที่จริงแล้วอะมานั่งกลับกันมานั่งคิดใช่ไหมกูรู้สึกว่ามันไม่คุ้มกันเลย คือบางทีงานมันดันออกไปได้หรือว่าให้คนอื่นเข้ามาจัดการหรือว่าณตอนนั้นอะ
อืม
manage มันได้คือขอแค่ประมาณห้าถึงสิบนาทีที่ลงไป
อืม
sing happy birthday song ให้หลานกูนิดนึงไม่ได้หรออะไรเงี้ยตอนนั้นคือแบบเออคือตอนนั้นคือ
โอเค I get it
you know like my life is just all about work at that time and it's not really good that's why I'm like since I moved here I feel like oh my gosh okay I have to calm the fuck down first of all and I have to know how like how to rest my body and my mind สมองแม่งทำงานตลอดนะเว้ยลี่ตอนนั้นอะถึงแม้ว่าตอนนี้ด้วยนะคือถ้าสมมติว่าสมองกูยังทำงานร่างกายกูยังทำงานส่วนไหนส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันทำงานกูถือว่ากูไม่ได้พักมันจะต้องมีช่วงเวลาหนึ่งที่มึงจะต้องคุยกับตัวเองให้มันชัดเจนว่าตอนนี้กูหยุด
อืม อืม การทำงานของกูบางทีมันมันเป็น creative art แล้วมันไม่ได้เหมือนเป็นทำงานอะมันเป็นอีก
อืมเข้าใจ
feel หนึ่งอะ
ถ้ามันติ้งปุ๊บมันต้องมาเลยใช่ไหม
มันต้องมาเลยแล้วมันไม่ได้เหมือนเป็นการที่มันมัน stress out ในการทำงานอะคือ creative part มันมันอีก feel หนึ่งอะเหมือนเหมือนที่กูแบบออกแบบท่าเต้นใช่ปะในการที่กูออกแบบท่าเต้นแล้วกูทำงานกูทำอยู่ตรงนั้นมันมันคนละ
อืม
feel กับการที่แบบมึงทำงานทำงานอะ
ถ้ามึงคิดคิดคิดมาใช้สมองอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วมึงไม่
มัน
over ไปเลยเหรอ overheat ไปเลยเหรอสิ่งที่มึงทำอะ
มันมี burn out แต่ว่ามันไม่ได้มีอยู่ในจุดที่เป็นช่วงที่เป็นแบบคนละ feel กัน
แล้ว you จะ rest ยังไง
เอ่อหลับ
อี
แต่ว่ากูอ่ะมีความสามารถพิเศษในการปิดระบบสมองกูว่าการที่กูมี day off จริงๆคือมันอาจจะไม่ใช่ทั้ง day off ทั้งวันนะแต่ว่าจุดหนึ่งอาจจะแค่ชั่วโมงหนึ่งที่กูจะอยู่ตรงนี้โดยที่กูไม่คิดอะไรอ่ะแบบ
อืมโอเค ถ้าเซตแบบนั้นเป็นก็คือจบสิ่งนั้นที่คุณต้องการแต่ให้เวลาตัวเองแบบนั้นอะเยอะขึ้นอีกนิดนึงอีกนิดนึงเพราะว่าชั่วโมง
เออ เอาเวลามาแบ่งให้กูสิ
อีควายชั่วโมงเดียวมึงจะไปพอได้ไงล่ะกูอยากเอาเมาส์ฟาดหน้า
ชั่วโมง บางทีมันก็
เข้าใจเว้ยลี่มึงเชื่อปะ Whatever shit in my head, whatever shit that I'm doing with my body, you know, that one is called fucking work, like working, okay? Like we fucking work all the fucking time.
เออ
My head, if it start thinking, my brain is working. My mouth, if it start like, you know, moving, is working.
อ่าฮะ
You know, like when you move, when you dance, it means the, your body is working. I mean, it have to be like pause,
ก็เหมือนที่กูบอกมึงไงถ้ามึงอยากจะ
rest.
rest มึงก็หลับอย่างนั้นน่ะมันถามเฮียแล้วหลับไปเลย
<laughs> ซ้อมตายเหมือนมึงอะนะสิบสามชั่วโมงคือ
เพราะอันนั้นป่วย
เห็นไหมร่างกายของเราอ่ะมันก็ต้องการพักผ่อนเหมือนกันเพราะว่าถ้าสมองมันไม่หยุดอ่ะมันเหมือนกับมึงจะต้องทำงานต่อไปอ่ะเวลาสมองมันทำงานอ่ะมันมันบอกมึงแล้วไงหนึ่งสองสามสี่มึงจะต้องไปทำสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งโน้น at the end you ไม่ได้พักแล้วเป็นไงล่ะไอ้สัตว์ร่างกายก็คือ
แอกเลย
ซ้อมตายไปเลยค่ะสิบสามชั่วโมงตอนที่อากาศเปลี่ยนสองสาม อี พี ที่ผ่านมาแล้วน่ะก็คือแบบ oh my gosh นี่ขนาดกูออกกำลังกายแบบอย่างดีแล้วนะกินอาหารอย่างดี
อืม
nutrition ก็คือดีมากกูก็ยังไม่สบายมึงคือกูรู้สึกว่าการเป็นผู้หญิงด้วยนะต้องการ extra resting
ถูกต้องช่วงที่ลี่ป่วยอ่ะก็คือเป็นช่วงวันนั้นของเดือนด้วย
อืม เห็นไหมล่ะกูรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงยังไงก็ต้อง
อืม
extra แบบให้ร่างกายแล้วก็ให้สมองด้วยเพราะว่าถ้าสมองมันทำงานปุ๊บคือแปลว่ามึงไม่ได้หยุดค่ะการนอนก็คือนับนะก่อนนับเป็นวันหยุดพักผ่อนเหมือนกันแต่มึงสามารถนอนทั้งวันแบบสิบสามชั่วโมงอย่างที่มึงเคยทำมาได้ทุกวันไหมล่ะวันที่มึงหยุด
อืม ใครจะไปนอนสิบสามชั่วโมงล่ะแต่ว่าไม่ฉันก็จัดลำดับความสำคัญสุขภาพไว้ที่หนึ่งก็คือนอนกินออกกำลังคือมันมันก็ยังอยู่ในจุดที่มันดีการบริหารจัดการเวลาในชีวิตมันก็ค่อนข้างสำคัญเรียกว่าสำคัญที่สุดแล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับลี่เลยก็คือรู้ธรรมชาติของตัวเองการใช้ชีวิตของตัวเองอะว่าเราจะต้องแจกแจงกับมันยังไงแล้วก็จัดลำดับความสำคัญของมันไป
ส่วนของฉันก็คือหลีกเลี่ยง multitask นิดนึงพยายามโฟกัสจะจดจ่อกับสิ่งสิ่งหนึ่งก่อนทำให้มันเสร็จไอ้สิ่งสิ่งหนึ่งที่พูดนั้นคือสิ่งที่ most important thing สิ่งที่สำคัญที่สุดโฟกัสสิ่งนั้นก่อนทำสิ่งนั้นกำหนดเวลาพักผ่อนที่มันชัดเจนนะคะเพราะว่าร่างกายต้องการพักเพื่อให้มีชีวิตอยู่ถึงวันพรุ่งนี้ร่างกายต้องการพักค่ะบอกทั้งเอมิลี่มูนและบอกทั้งทุกคนนะคะก่อนที่จะซ้อมตาย
No ไม่ซ้อมไม่ซ้อมเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไรใดๆก็คอมเมนต์บอกกันนะคะเดี๋ยวเราเอาไปใช้ได้ด้วยเนาะเพราะว่าทุกวันนี้ก็พยายามจัดแจงมันอยู่ก็พยายามทำให้เต็มที่ไม่เชื่อว่าทุกคนพยายามใช้ชีวิตให้มันเต็มที่ในแบบของตัวเองใครมีข้อดีๆใครมีคำแนะนำดีๆก็คอมเมนต์แบ่งกันเนาะเราจะได้เอามาแชร์ๆกับเพื่อนๆหลายๆคนอะไรอย่างนี้นะคะก็ฝากกด
อีก อือหือ
Like กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราคอมะด้วยนะ ตอนนี้เรามีช่องทางมีคอมะ Channel ใน TikTok ใน Instagram แล้วก็ YouTube Channel นะคะ ใครอยากฟังแค่เสียงใสๆของเราสองคนก็ฟังได้ใน Spotify ฝากกดดาวน์โหลดด้วยกดรีวิวต่างๆนานา support กันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะอืม
แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าเข้ามา